ประสบการณ์และบทเรียนครับในขวบปีแรกของเอริค เทนฮากเมื่อย้ายมาทำงานบนสังเวียนพรีเมียร์ลีกอังกฤษมันก็มีอีกหลายๆแง่มุมซึ่งเขาก็จะนำไปพัฒนาและก็ปรับปรุงแก้ไขนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการขยายขนาดทีมทั้งในแง่ของปริมาณและลงลึกในเรื่องของคุณภาพนะครับซึ่งนอกจากการเสริมทัพด้วยการซื้อหรือว่ายืมตัวนักเตะแล้วเนี่ยอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้ขนาดทีมมันมีขนาดใหญ่ขึ้นก็คือการผลักดันนักเตะจากทีมเยาวชนซึ่งแน่นอนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วมีประวัติศาสตร์ยาวนานเกี่ยวกับการปั้นเด็กจากศูนย์ฝึกจากอะคาเดมี่ขึ้นมาประดับอยู่ในทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็มีให้พูดถึงหลากหลายรายชื่อแล้วก็มีตำนานหลายๆคนด้วยเอริค เทนฮากเองก็เป็นโค้ชที่เชี่ยวชาญในการปั้นนักเตะดาวรุ่งขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ยกตัวอย่างตอนที่คุมมาแจ็คเนี่ยก็มีมากมายเลยเฟรงกี้เดยองมาไตเดลิกและคนอื่นอีกมากมายนะครับนี่คือสิ่งที่เขาเคยสร้างมาแต่ในทางกลับกันเนี่ยเขาอาจจะเคยปั้นเด็กมามากมายแต่ถ้าเป็นอาจารย์หรือเป็นครูเนี่ยก็คือเป็นคนที่เฮี้ยบมีคนที่ไม่ปล่อยเกรดง่ายๆดังนั้นดาวรุ่งที่จะมาอยู่ในทีมของเทนฮากได้ก็ต้องผ่านมาตรการและก็กฎเกณฑ์อะไรต่างๆมากมายนอกจากเรื่องของฝีเท้าแล้วทัศนคติระเบียบวินัยต่างๆก็ต้องอยู่ในกรอบที่เทนฮากวางไว้วันนี้จะมาพูดถึง2ดาวรุ่งครับซึ่งเทนฮากได้มีโอกาสร่วมงานสัมผัสตอนปรีซีซั่นก่อนตัดสินใจปล่อยพวกเขาทั้ง2คนเนี่ยไปโลดแล่นบนเวทีเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษคนแรกคืออามัด ดิยาโลนี่ก็ถือว่าเป็นซีซั่นที่ประสบความสำเร็จสำหรับตัวเขานะครับรวมถึงผลดีก็จะย้อนกลับมาหาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าเขาสามารถทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากกับซันเดอร์แลนด์จบอันดับ 6 ในฤดูกาลปกติแล้วก็เข้าสู่เพย์ออฟแต่ไปพ่ายลูตันทาวน์ทีมที่ได้ตั๋วขึ้นพรีเมียร์ลีกมานะครับก็ตลอดทั้งฤดูกาลเนี่ยอามัดลงเล่นให้แมวดำไป 42 นัดทำได้ 14 ประตูบวกกับอีก 4 แอสซิสต์ก็บทบาทของอามัดเนี่ยเล่นทั้งปีกขวาหน้าขวาซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่เขาทำให้เห็นอยู่บ่อยครั้งและในสีเสื้อของปีศาจแดงเองก็ทำอยู่บ่อยครั้งเหมือนกันนะครับขณะเดียวกันเนี่ยยังมีการหุบเข้าไปเล่นเป็นหน้าต่ำเป็นกลางรุกหรือแม้กระทั่งกองหน้าก็เล่นมาแล้วนะครับนี่คือความอเนกประสงค์ซึ่งรายงานดังกล่าวเนี่ยมันก็จะถูกส่งมาที่เอริค เทนฮากน่าสนใจครับว่าฤดูกาลใหม่ กับผลงานที่มันเข้าตากรรมการของอามัดดิยาโลเนี่ยเทนฮากจะเอาอย่างไรในเมื่อมีหลายสโมสรโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยให้ความสนใจอยากจะขอยืมตัวอามัดไปใช้งานนะครับเทนฮากก็ต้องคำนวณแล้วว่าประสบการณ์และกระดูกบอลที่เขาส่งไปเสริมมาเนี่ยมันเพียงพอไหมที่จะมาช่วยทีมแบบระยะยาวนะครับตำแหน่งของอามัดเนี่ยก็จะทับซ้อนกับอันโตนีซึ่งถือว่าเป็นศิษย์โปรดของเทนฮากแต่ถ้ามา test กันแล้วในช่วง pre-season เนี่ยผลงานของอามัดเนี่ยมันพอไว้เนื้อเชื่อใจได้ผมเชื่อว่าเทนฮากจะใส่อามัดดิยาโลเนี่ยเป็นหนึ่งในขุนพลทีมที่ชุดที่จะลุยฤดูกาล 2023-2024 เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยในยามที่อันโตนี่เจ็บแบนหรือไม่พร้อมลงสนามเนี่ยมันก็ยังมีตัว standby นะครับเพราะลำพังฟาคุนโยเปเยสตี้เนี่ยบางทีมันก็ไม่หนักแน่นมากพอและ อามัดและเปเยสตี้เนี่ยเป็น2ดาวรุ่งที่ถูกจับตามองเพราะย้ายมาด้วยค่าตัวไม่ธรรมดาทั้ง2คนแต่ถ้าอามัดกลับมามันอาจหมายถึงว่าเปเยสตี้อาจจะถูกปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวหรืออาจจะได้สู้ต่อร่วมกันในทีมชุดใหญ่ของปีศาจแดงครับนอกจากอามัดดิยาโลแล้วฮันนิบาลเบสบี้ก็เป็นกองกลางดาวรุ่งที่ถูกจับตามองว่าจะเป็น wonderkid สำหรับวงการฟุตบอลโดดเด่นตั้งแต่อยู่โมนาโกนะครับก็ย้ายมาในช่วงซัมเมอร์ 2022 ก็มีสัญญาถึงปี 2026 ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็ถูกส่งไปให้เบอร์มิงแฮมซิตี้ยืมตัวใช้งานซึ่งผลงานถือว่าดีนะครับเพราะว่าได้เล่นสม่ำเสมอทุกรายการเนี่ยทั้งลีกของแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ FA คัพลงเล่นไป 41 เกมซึ่งก็เป็น airtime ที่ยูไนเต็ดเห็นแล้วพอใจเพราะมันไม่เสียแรงที่ส่งไปนะครับทำได้1ประตูก็เป็นลูกสุดสวยครับฟรีคิกที่ยอดเยี่ยมของฮันนิบาลแล้วก็มี6 แอสซิสต์ด้วยกันบทบาทที่เขาได้รับในสีเสื้อของเบอร์มิงแฮมเนี่ยก็เป็นกองกลางตำแหน่งเบอร์8นะครับมีบางเกมถูกถอยเป็นเบอร์6บ้างแล้วก็ที่เล่นบ่อยๆก็คือตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกนี่คือความยืดหยุ่นที่ฮันนิบาลมีนอกจากทักษะความสามารถแล้วเนี่ยมันก็มีเรื่องของกระดูกบอลประสบการณ์ความแข็งแกร่งโดยเฉพาะลีกอังกฤษเนี่ยที่มันเข้าถึงบอลกันหนักเล่นกันแรง speed เร็วเนี่ยนั่นคือขวบปีที่ฮันนิบาลได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์มานะครับก็ตอนนี้มีโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อยากได้เนี่ยฮันนิบาลไปร่วมทีมนะครับเพราะว่าเขาเสียจูดเบลลิงแฮมไปให้เรอัลมาดริดและดอร์ทมุนด์เนี่ยถนัดเหลือเกินชอบมากๆกับการใช้นักเตะเด็กๆเนี่ยมาปั้นแล้วก็น่าจะเป็นผลดีตรงนี้มันอยู่ที่การตัดสินใจของเทนฮากและก็ตัวฮันนิบาลเองด้วยเพราะแน่นอนแหละนักเตะที่ย้ายอยู่กับแมนยูไนเต็ดย่อมฝันถึงการพัฒนาฝีเท้าเพื่อที่ทีมตัวเองก้าวสู่ทีมชุดใหญ่แต่ถ้าเทนฮากมองแล้วว่าซัมเมอร์นี้เขาสามารถตอบโจทย์ได้ดีในตลาดซื้อขายนักเตะซื้อกองกลางมาตุนไว้ให้เป็นกองกำลังที่มันโอเคอยู่แล้วเนี่ยบางทีการปล่อยฮันนิบาลให้ดอร์ทมุนด์มันอาจจะเป็นจุดที่โอเคแล้วก็ดีสำหรับทุกๆฝ่ายนะครับก็จับตามองครับ2ดาวรุ่งที่รอวันเจิดจรัสทั้งอามัดดิยาโลแล้วก็ฮันนิบาลเมสบี้ครับ